พี่น้องไม้ยาง ใหญ่แล้วพี่น้องนี่ ใหญ่ ใหญ่ส่ำกำบ่หุ้มว่าซั่นซะ ใหญ่เติบเลยนะพี่น้อง เรียงแล้วนี่ละนาดเป็นแถวอยู่ ใหญ่เติบพี่น้องค่ะ สวนยาง แต่สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งนำกันอีกต้นหนึ่งพี่น้อง นี่มันใหญ่ส่ำนี่ มันจั่งเป็นจั่งใด มันจั่งใหญ่บ่ทั่วถึง ต้นนี้พี่น้อง เห็นบ่ ตอมันเน่าลงไปเรื่อยๆ ตอไม้ยาง เพราะว่าตอนที่เฮาซื้อนะพี่น้อง ตอนเฮาซื้อนั่น ฮากมันเนาะพี่น้องเนาะ ฮากของไม้ยางนี่ เขาจะมีปัญหา เขาบ่เดิน แล้วก็ปลวกกินพี่น้อง เบิ่งคุณแม่ลูกสี่พาขุดเบิ่งหาสาเหตุพี่น้อง พอขุดออกมาพี่น้อง ฮังมด มดมันกัดปลวก เอ้ย มดมันกัดฮาก ต้นยางก็ตายคือกันเด้พี่น้องพี่ มันเป็นพิษเด้พี่น้อง บ่ดีแหวกนี่ อุ้ย เฮาต้องฉีดยาแล้วล่ะ เอ้ย ฉีดยาก่อน เฮาจั่งสิปลูกได้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เอ้ย เป็นตาย้านแท้ งดงาม นี่นี่นี่ ตัวนี้เฮ็ดให้ต้นยางตาย อุ้ย ขนลุกขนพอง อุ้ย โพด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  เอา พอแค่นี้พี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อติดตามรับชม มีปัญหาต้นยางตายก็เพราะมด